Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy.
สวัสดีครับวันนี้ MCA Channel มีข่าวสารของฟุตบอล AFC Champions League มาอัปเดตให้เพื่อนๆทุกคนได้รับรู้ข่าวสารกันนะครับสำหรับฟุตบอล AFC Champions League 2023-2024 นี้นะครับก็มีตัวแทนจากไทยเราได้เข้าร่วมในรอบแบ่งกลุ่มทั้งหมด 3 ทีมนะครับโดยทั้งหมด 3 ทีมจากไทยเราก็ได้ลงทำการแข่งขันไปเมื่อวันอังคารและวันพุธที่ผ่านมานี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันทั้ง 3 ทีมเลยนะครับ ไปดูทีมแรกกันก่อนเลยนะครับ บีจี ปทุมออกไปเยือนคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ทีมจากญี่ปุ่นนะครับหลังจากนัดแรก บีจี ปทุมเล่นในบ้านแพ้ให้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ไป2-4 นะครับมานัดนี้ บีจี ปทุมออกไปเป็นทีมเยือนนะครับเริ่มครึ่งแรกมา บีจี ปทุมมาเสียจุดโทษให้กับคาวาซากิ ฟรอนตาเล่ก่อนนะครับในนาทีที่ 15 ครับจากการทำฟาวล์ของชนภัทรบัวพันธ์ครับโดยมาซินโยลากบอลตัดเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับชนภัทรบัวพันธ์นี้แหย่เท้าเข้าสกัดแต่ไม่โดนบอลนะครับกลับไปโดนข้อเท้าของมาซินโยครับล้มลงไปผู้ตัดสินเป่าให้เป็นจุดโทษครับแล้วก็เป็นยาสุโตะวากิสกะนะครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกนี้ไม่พลาดแล้วครับซัดเต็มข้อลูกบอลพุ่งเข้าสามเหลี่ยมซุกก้นตะข่ายทำให้คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ขึ้นนำไปก่อน1-0 ครับจากนั้นในนาทีที่ 33 ครับ บีจี ปทุมมาได้ประตูตีเสมอจากเจชนาธิปสงกสินของเราครับโดยเป็นการออกบอลพลาดของจองซอรยองครับผู้รักษาประตูของฟรอนตาเล่ครับที่จ่ายบอลพลาดครับจ่ายบอลไปเข้าทางชนาธิปสงกสินชนาธิปยิงสวนเข้าไปตุงตะข่ายทำให้ บีจี ปทุมตามไล่ตีเสมอเป็น1-1 ครับจากนั้นในนาทีที่ 40 บีจี มาเสียจุดโทษอีกครั้งครับโดยวัฒนากรครับรอบนี้ เป็นการทำฟาวล์ใส่ดาบิเยานะครับในกรอบเขตโทษ แล้วก็เป็นคนเดิมครับวากิสกะครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกนี้แล้วก็ไม่พลาดอีกแล้วครับทำให้ ฟอนตาเล่ขึ้นนำ บีจี ไปอีกครั้ง2-1 ครับจากนั้น บีจี ปทุมของเราก็ยังสู้ไม่ยอมครับเข้าสู่ช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับ บีจี ปทุมก็มาได้ประตูตีเสมออีกครั้งในนาทีที่ 41 ครับ โดยการทำประตูของเจชนาธิปคนเดิมครับทำให้จบครึ่งแรกสู้กันมันเลยครับเสมอกันไป2-2 นะครับหลังจากนั้นจุดเปลี่ยนก็มาอยู่ที่ช่วงครึ่งหลังครับในนาทีที่ 57 ครับเฟดดี้ อัลวาเรสครับไปทำฟาวล์ใส่ผู้เล่นของฟอนตาเล่ครับผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วครับให้เป็นใบแดงแก่เฟดดี้ อัลวาเรสครับ ทำให้ บีจี ปทุมเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนนะครับและเนื่องด้วยผู้เล่นที่น้อยกว่าครับก็เป็นทางฟรอนตาเล่ครับเจ้าบ้านทำเกมบุกเข้าใส่ BG ครับจนในนาทีที่ 68 ครับฟรอนตาเล่ก็มาได้ประตูขึ้นนำจนได้ครับจากการทำประตูของคาซุยะยามามุระครับ ทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้งครับ3-2 และหลังจากนั้นฟรอนตาเล่ก็มาได้ประตูปิดกล่องครับในช่วงทดเวลาของครึ่งหลังครับจากการทำประตูของทัตสึอิมิยาชิโร่ครับ ทำให้จบเกมคาวาซากิ ฟรอนตาเล่เปิดบ้านเอาชนะ BG ไปด้วยสกอร์เดิมครับเท่ากับนัดแรกครับ4-2 การันตีเข้ารอบน็อกเอาท์แน่นอนครับด้วยการลงเล่น 4 นัดชนะ 4 นัดรวดครับเก็บ 12 คะแนนเต็มนำเป็นจ่าฝูงครับ มาดูทีมที่ 2 ตัวแทนจากไทยเรานะครับนั่นก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงเล่นในนัดนี้เป็นนัดที่ 4 นะครับต้องออกไปเยือนทีมจากออสเตรเลียนะครับนั่นก็คือเมลเบิร์นซิตี้ครับ คู่นี้แข่งขันกันนัดแรกมาแล้วนะครับโดยบุรีรัมย์เปิดบ้านแพ้ให้กับเมลเบิร์นซิตี้ไป0-2นะครับโดยต้องบอกว่านัดนั้นนี่บุรีรัมย์เล่นไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่นะครับฟอร์มตกกันหลายๆคนครับ และด้วยทีมเมลเบิร์นซิตี้มาด้วยฟอร์มที่ดีครับและรูปเกมดีด้วยครับ เลยบุกมาเอาชนะบุรีรัมย์ไปได้2-0นะครับและมานัดนี้บุรีรัมย์มาคืนฟอร์มครับรูปแบบเกมก็ทำได้ดีนะครับ ทั้งเกมรับและเกมรุกครับสู้กับทีมเมลเบิร์นซิตี้ได้มันกันเลยนะครับและก็เป็นบุรีรัมย์นะครับที่เฉียบขาดกว่าครับบุกไปเฉือนชนะเมลเบิร์นซิตี้ไป1-0ครับจากลูกยิงจุดโทษของโกลันเคาซิตครับ ในนาทีที่ 86 มาดูอีกหนึ่งทีมตัวแทนจากไทยแล้วนะครับนั่นก็คือ ทรูแบงค็อก ยูไนเต็ดครับโดยนัดนี้ก็เป็นนัดที่ 4 ของ ทรูแบงค็อก เช่นกันครับ โดยนัดนี้ทรูแบงค็อกจะเล่นในบ้านนะครับที่สนามม.ธรรมศาสตร์รังสิตเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคิตฉีทีมจากฮ่องกงนะครับ โดยก่อนหน้านี้ทั้ง2ทีมได้พบกันมาแล้วนะครับในนัดแรก ก็เป็นทางทรูแบงค็อกของเรานะครับที่บุกไปเอาชนะถึงถิ่นของคิตฉีครับด้วยสกอร์ 2-1 ทรูแบงค็อกใน 3 นัดที่ผ่านมานะครับชนะรวดครับมี 9 คะแนนเต็มยังไม่แพ้ใครนะครับและนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มอยู่นะครับ โดยเริ่มเกมมาทรูแบงค็อกก็เป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเกมก่อนนะครับและเป็นฝ่ายตั้งเกมบุกใส่คิตฉีเลยนะครับ และได้โอกาสทำประตูหลายต่อหลายครั้งครับจนในนาทีที่ 27 ครับ วิลเลนโมต้าครับก็ได้ซัดไกลจากนอกกรอบเขตโทษครับบอลตกพื้นกระเด้งเสียบมุมเข้าไปครับ ทำให้ทรูแบงค็อกเจ้าบ้านขึ้นนำไปก่อนครับ1-0จนจบครึ่งแรกครับก็ยังไม่มีประตูเพิ่มนะครับจนมาครึ่งหลังในนาทีที่ 64 ครับทรูแบงค็อกมาได้ลูกจุดโทษครับและเป็นมามูดครับรับหน้าที่สังหารจุดโทษลูกนี้ครับแต่น่าเสียดายครับมามูดยิงไปติดเซฟของผู้รักษาประตูของคิตฉีครับทำให้ทรูแบงค็อกยังไม่ได้ประตูที่2ครับน่าเสียดายครับและจากที่ทรูแบงค็อกไม่ได้ประตูที่2ครับกลับกลายเป็นคิตฉีแล้วครับที่ทำเกมสวนกลับมาได้ประตูตีเสมอจนได้ครับ1-1จากลูกยิงของยัสเซอร์ครับในนาทีที่ 70 ครับถัดมา2นาทีครับผู้เล่นคิตฉีไปเล่นนอกเกมครับไปเหยียดเท้าใส่หลังของทางพิรพัฒน์นชยานะครับผู้ตัดสินเช็ค VR แล้วครับให้เป็นใบแดงแก่ผู้เล่นของคิตฉีครับทำให้คิตฉีเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนนะครับ หลังจากนั้นทรูแบงค็อกก็พยายามบุกเพื่อที่จะทำประตูพลิกกลับมาแซงให้ได้ครับแต่ทางคิตฉีก็ยังแพ็กเกมรับกันอย่างเหนียวแน่นครับ สุดท้ายทรูแบงค็อกก็ไม่สามารถทำประตูเพิ่มได้ครับจบเกมเสมอกันไป1-1 แบ่งกันไปคนละ1แต้มครับทำให้ยังต้องลุ้นการเข้ารอบใน2เกมที่เหลือนะครับแต่ถ้าหากทรูแบงค็อกชนะในนัดนี้นะครับก็แทบจะการันตีเข้ารอบอย่างแน่นอน 100% ครับด้วยการมี 12 คะแนนเต็มแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังไงทรูแบงค็อกก็ยังมี 10 คะแนนจาก 4 นัดครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับโอกาสเข้ารอบก็ยังสูงอยู่ครับ หลังจากที่ดูผลการแข่งขันกันทั้งหมด 3 ทีมจากไทยเราแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปตารางคะแนนของแต่ละกลุ่มกันนะครับว่าทีมไหนจะมีโอกาสเข้ารอบกันบ้างนะครับกลุ่ม F ครับ True Bangkok United ครับแข่ง 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 มี 10 คะแนนครับโอกาสเข้ารอบยังสูงอยู่นะครับ อันดับ 2 ครับชุนบุกครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ครับมี 6 คะแนนนะครับ อันดับ 3 ไลออนซิตี้ครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 เช่นกันครับมี 6 คะแนนเท่ากันกับชุนบุกนะครับอันดับ 4 คิดฉีครับน่าจะตกรอบแน่นอนแล้วนะครับแข่ง 4 นัดนี้มีเสมอแค่ 1 นัดนะครับนอกนั้นแพ้หมดครับมี 1 คะแนนนะครับมาดูกลุ่ม G กันครับ กลุ่ม G อันดับ 1 เป็นโยโกมาเอฟมารินอสครับแข่ง 4 นัดมี 9 คะแนนนะครับอันดับ 2 เป็นชันตงไทซานนะครับแข่ง 4 นัดชนะ 3 นะครับแพ้ 1 9 คะแนนเท่ากันกับโยโกมาเอฟมารินอสนะครับอันดับ 3 เป็นอินชอนยูไนเต็ดจากเกาหลีใต้นะครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ครับมี 6 คะแนน อันดับ 4 เป็นคายา FC จากฟิลิปปินส์ครับแข่ง 4 นัดแพ้ 4 นัดรวดครับไม่มีสักคะแนน ตกรอบแน่นอนแล้วนะครับส่วนกลุ่มนี้นะครับต้องเบียดแย่งกันเข้ารอบกันนะครับมีโอกาสเข้ารอบนะครับทั้งอินชอนยูไนเต็ดก็ยังมีโอกาสเข้ารอบอยู่นะครับชานตงไทซานจากจีนนะครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส3ทีมต้องไปลุ้นกันต่อครับอีก 2 นัดที่เหลือมาดูกลุ่ม S กันนะครับ เวนเฟรสโฟกุครับจากญี่ปุ่นนะครับ แข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับมี 7 คะแนน อันดับ 2 เป็นเมลเบิร์นซิตี้ครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับมี 7 คะแนนเท่ากันกับเวนเฟรสครับอันดับ 3 เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากไทยเรานะครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 ครับมี 6 คะแนนก็ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่นะครับอันดับ 4 เจอเจียงครับแข่ง 4 นัดชนะ 1 แพ้ 3 มี 3 คะแนน กลุ่มนี้ยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบกันได้เกือบทุกทีมนะครับต้องไปลุ้นใน 2 นัดที่เหลือนะครับ มาดูกลุ่ม I กันครับ คาวาซากิ ฟรอนตาเล่ครับแข่ง 4 นัดชนะ 4 นัดรวด 12 คะแนนเต็มการันตีเข้ารอบแน่นอนแล้ว 100% ครับอันดับ 2 อุนซานฮุนไดนะครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 มี 6 คะแนน อันดับ 3 ยาโฮดารุนตาซิมจากมาเลเซียครับแข่ง 4 นัดชนะ 2 แพ้ 2 เช่นกันครับมี 6 คะแนนเท่ากันกับอุนซานฮุนไดครับอันดับ 4 บีจี ปทุมของเราครับแข่ง 4 นัดแพ้ 4 นัดมี 0 คะแนนครับตกรอบแน่นอนแล้วนะครับก็ต้องไปลุ้นเข้ารอบกันกับอุนซานฮุนไดกับยะโฮดารุนตาซิมครับมี 6 คะแนนเท่ากันมาดูกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่ม J ครับโปฮังสตินเลอร์ครับแข่ง 4 นัดชนะ 4 นัดรวดการันตีเข้ารอบแน่นอนแล้ว 100% นะครับ12 คะแนนเต็มส่วนอันดับ 2 เป็นอุราวะเรดครับอันดับ 2 นี่ห่างจากอันดับ 1 เยอะเลยทีเดียวครับมี 4 คะแนนครับอันดับ 3 เป็นอูฮันทีทาวครับอันดับ 3 นี่ก็มี 4 คะแนนเท่ากันกับอันดับ 2 นะครับส่วนอันดับ 4 เป็นฮานอย FC ครับมี 3 คะแนนต้องบอกว่า ต้องแย่งกันเข้ารอบครับ 3 ทีมนี้ครับอุระวะแล้วก็อูฮั่นทีทาวฮานอย FC เพราะว่ามี 4 คะแนนแล้วก็ 3 คะแนนครับคะแนนไม่ห่างกันนะครับต้องไปลุ้นเข้ารอบเป็นอันดับ 2 อีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารของศึกฟุตบอล AFC Champions League 2023-2024 นะครับที่นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้อัปเดตข่าวสารกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหรือต้องการแนะนำให้ทำคอนเทนต์ข่าวสารอะไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก่อนจะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.